นี่เข้าสวนดูกล้วยที่ปลูกไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเพื่อน นี่เริ่มออกยอดแล้วตอนนี้ กล้วยเริ่มออกยอดแล้วเนาะฝนตกมาหลาย หลายครั้งเพื่อนตั้งแต่ปลูกมานี่ฝนตกบ่อยมาก แถวบ้านเราฝนตกบ่อยแถวสุรินทร์เรา ก็เลย กล้วยก็เลยรอดอยู่เนาะ ออกยอดแล้ว ปลูกทั้งมันอีกนี่มันเพิ่งปลูกที่หลังนี่ยังรอดแล้วเพื่อนนี่ นี่รู้ว่าสดชื่นแล้วนี่ดูดิรู้สึกว่าสดชื่นแล้ว รอดแล้วเพื่อนเจ้าของก็รดน้ำบ่อยเนาะ อ๋อ นั่นเจ้าของแอบปลูกอะไรอยู่ฝั่งนู้นเพื่อน เจ้าของมาดูผลงานแล้ว ผลงานมัน <laughs> มันเทศใช่ผลงานมัน <laughs> หมายถึงมันเทศเนาะมาดูผลงาน ว่ามัน ว่ามันสวยไหม <laughs> พูดแปลกๆ
เออเรียกมันมัน
<laughs> สวยแล้ว ปลูกอะไรมองไปเห็นแต่ข้างหลัง <laughs> ปลูกหลายอย่างเพื่อนปลูกมันเทศ ปลูกกล้วย มีบุกด้วย ต้นบุกด้วย แล้วก็ ข้าวก็งอกมานี่ไม่ได้ปลูก <laughs> เวลาไม่ได้ปลูกนี่งอกง่ายจริงๆเนาะข้าวนี่ เขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะเนาะแค่ชื้นก็ออกก็งอกแล้วข้าว โอ้ทำไมสวยจังบนบกแบบนี้เนาะข้าวนี่แต่อยู่ในนาทำไมไม่ชอบงอก ไม่อยากงอก ถมที่ให้สูงนิดนึงก็ได้นา <laughs> อันนี้ที่สูงเนาะ เม็ดข้าวอาจจะร่วงอยู่กับดินนานแล้วก็เลยงอกมาโดนน้ำฝน สวยแล้วมัน
ฝั่งนี้ได้
มีหัวบ่ผมปลูกไม่ค่อยเห็นหัวเลย เป็นที่คนปลูกวะ ที่สวน ปลูกปีก่อน
นี่สองเดือนนะสองเดือนมีมีหัว
มันเป็นดินแข็งๆนะดินเหนียวที่แข็งๆผมผม
โอ
แค่เอาต้นปลูกไว้เฉยๆไม่ได้พรวนดินไม่ได้อะไรเลย
้ ได้ใส่ปุ๋ย
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
เออ
เอาต้นกลบไว้เฉย ดินเนี่ยที่มีก้อนกรวดแข็งๆน่ะ
ได้ขุดบ่
ไม่ได้ขุดเลยแค่
วางเฉย
ไม่แค่เขาไอเจาะเจาะใส่ต้นเข้าไป แต่เขามันเลื้อยเต็มไปหมดแต่มันไม่มีหัว
สวยไหมล่ะ
สวย
มันมีห่วงไปไหน
มันเข้าไม่ได้ มันแข็งดินแข็ง
โอ้ดินมันเหนียว
ไม่ดินมันแข็งเป็นก้อนก้อนกรวด
โอ้
<laughs>
มันไม่ถึงแง่หรอก
ปลูกแล้วเหรอ อ๋อยังหาพันธุ์อยู่
นี่ยาวไหม
ไหน โอ้จะปลูกกับดินเลยเหรอใส่ใส่ไม้ไหมขึ้นมา ถั่วฝักยาว ถั่วนี้ ไม่ยาวครับ
ไม่ยาวเหรอ
ไอ้ถั่วนี้เป็นถั่วธรรมดา
เออ
ไม่ใช่ถั่วฝักยาว
โอ้ซื้อมาผิดเหรอนี่ซื้ออันนี้ปลูกธรรมดาเนาะให้มันขึ้นแถวนี้ได้ไหมเนาะไม่ต้อง
ใช่ มันจะเป็นถั่วเบา
เออ
ถั่วที่ไม่ค่อยมีเม็ด ถั่วนี้จะไม่ค่อยมีเม็ด
ไม่ต้องทำอะไรมันเนาะ
ไม่ต้องทำครับ
ต้องซื้อมา
มันจะออกเร็วกว่าแล้วก็หมดเร็วกว่า
อันนี้มันทนเนาะ
มันไม่ทนครับ ไหนปลูกแป๊บเดียวก็อันอันที่เป็นซองเมื่อกี้ เขาจะงอกเร็วเอ้ยออกลูกเร็วแล้วก็จะหมดเร็ว เหมือนพริกเหมือนพริกที่เป็นพวงๆนั่นแหละเหมือนกันออกลูกเร็วเหมือนกัน อันนี้คล้ายกัน ไม่ใช่ถั่วไม่ใช่ถั่วฝักยาว
ยาวกว่านี้เนาะ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ซื้อผิดแล้วนี่ แบบนี้ไม่ใช่มั้ง ถั่วธรรมดา
ปลูกธรรมดา
เป็นถั่วนั่งธรรมดา แต่เม็ดเขาจะห่างเด้อถั่วพันธุ์นี้ ไม่ค่อยมีเม็ดเม็ดจะเล็ก เขาจะรีบเร็ว
ไม่ทันหรอก
ครับ
ใช่ ต้องเลือกวันหรอกปลูกวันไหนก็ได้
<laughs> เลือกวันทำไมจะเอาเลิกเอายามทำไมปลูกผักไม่ต้องหรอก <laughs> เออ
ว่าวันอาทิตย์ โอ้ยปลูก
ครับ วันนี้วันอะไรวันวันอังคารเนาะ อ๋อ โอ้ยผมอยากปลูกวันไหน มีความ สุขวันไหนอยากปลูกไป ปลูกวันนั้นแหละ ว่างวันไหน
ก็เอาเรื่องเอายาม
เราชอบเข้าสวนเนาะเราก็เข้าทุกวันอยู่แล้วเนาะ เราก็ปลูกวันไหนก็ปลูกไปเนาะ ปลูกวันไหนที่เรามีความสุขปลูกวันนั้นแหละ <laughs>
ไปซื้อไอ้ไอ้ตะไคร้เหล็ก
ครับ ปลูกรวมๆกัน อันนี้ปลูกแบบผสมผสาน
ชอบทับดูแล้วนี่
อันนี้ปลูกแบบผสมผสานเนาะ มีทั้งมันมีทั้งกล้วยมีทั้งถั่วด้วยแตงไทยจะปลูกแตงไทยด้วยแตงกวาด้วย โอ้
ว่าจะปลูกแตงโม
แตงโมเอ้ยแตงโมปลูกง่ายนะฝน ไม่ต้องซื้อเม็ดเด้อแตงโม ซื้อลูกมากินแล้วก็ปลูกเลยแต่กินลูกด้วยแตงโมถูกมากทุกวันนี้ แต่เราอยากปลูกเองเนาะ อยากดูผลงานเจ้าของ
จะได้กินหรือไม่ได้กิน
ใช่ ปลูกแล้วถ้าได้กินเนี่ยโหดีใจเห็น เห็นแตงโมของเจ้าของออกลูกเนาะ อืม
โมมันขึ้นไวนะแตงโม
ใช่ปลูกง่ายด้วย
มันกับแตงไทยอ่ะ
ไม่ต้องดูแลด้วยทุกวันนี้ช่วงหน้าฝน
แตงไทย
ใช่ถ้าปลูกโดนฝนต้องรดน้ำด้วย เพื่อนสวนเล็กๆเนาะพอดีพอดี ปลูกได้หลายอย่างอยู่ อันนี้กี่ตารางวานี่ <laughs> ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่ได้วัด <laughs> แต่พอดีเพื่อนไม่ใหญ่ไม่ไม่เล็กเนาะพอดีพอดี แต่ปลูกผสมกัน กล้วยก็อยู่ข้างบนเนาะมันก็อยู่ข้างล่าง
เออ มันก็มันก็ปลูกยาง
ใช่
ปลูกยางก็ปลูกอันนั้นปลูกสับปะรด
อืม
โอ้จะหาสับปะรดมาปลูก ยังไงไม่เห็นโอ้ยมาเห็น สวน เขามีสวนตรงนั้น
อ๋อ ปลูกแตงโมก่อนเลย อันดับแรก ปลูกไอ้แตงกวาเอาแตงไทย
มันไม่ขึ้นมากมันมีแต่ดินเหนียว
ขึ้นของผมดินแข็งๆยังขึ้นเลย
ขึ้นดีสิ
ขึ้นขึ้นขึ้นหมดทุกที่เลยแตงโม ข้าวโพดก็ขึ้น แต่ต้องดูแลนิดนึงเพราะว่าหนอนจะกินยอด
เอ๊ะเขาแต่ครั้งนั้นกินแต่ข้างนี้ข้างนู้นไม่กิน
ไม่ได้สังเกต ถ้าสังเกตบ่อยมันจะมีตรงยอดมันจะฉีกออกแล้วก็เด็ดออก ก็จะงอกใหม่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นเนาะชมสวนเพื่อน สวนกล้วยสวนผสมผสาน ปลูกตามใจเจ้าของ เจ้าของอยากปลูกอะไรก็ปลูก สวนเล็กๆพอดีพอดีเนาะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาต จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเนาะ บรรยากาศแบบบ้านๆ
ใช่ไอ้ ปลูกไอ้ว่าปลูกมันมันไม่ขึ้นหัวเลย ถากยาไหมล่ะ
อะไรนะ
หญ้าถากออกไหม
ผมไม่ได้สนใจเลยปลูกทิ้งไว้ สงสัยปลูกไว้เจ้าของไม่ได้อยู่บ่อตอนนั้นก็เลยไม่ออก ไม่มีหัว <laughs> โอ้ อันนี้ก็คุยกันเล่นๆเนาะช่วงเย็นเพื่อนแถวชนบทบ้านเรา แถวจังหวัดสุรินทร์เรา